สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในกระท่อมนี่ล่ะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องของทนายแก้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆคำว่าอนาจารเด็กน้อยอนาจารผู้เยาว์นั่นล่ะพี่น้อง เอออนาจารผู้เยาว์เพราะว่าเด็กน้อยผู้นั้นเขาอายุสิบแปดปีเนาะพี่น้อง แต่ค่าคนเฮานี่มันก็แตกต่างกันอีหลีนั่นเด้ บางคนเขาคอมเมนต์มามันก็ถูกเด้ลางคน สองล้านห้าเอยสองแสนห้าเอยเออสองพันเอยพันห้าเอยเขาก็เว้าเปรียบเปรยไปจั่งซั้นล่ะล่ะพี่น้อง ขนาดคนที่จะไปกินข้าวกับติช่าเขายังเออเขายังเว้าแค่สองล้านเองเนาะ อันนี้จักว่าเด็กน้อยโนเนมจากไสก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยลางคนก็อาจสิด่าข้อยมึงมีลูกสาวมึงอย่าเพิ่งเว้ามึงอย่าเพิ่งเว้าโอ๊ยลูกสาวข้อยหั้นข้อยสิแต่งมันข้อยก็บ่เอาแพงปานนั้นดอกพี่น้อง อืมข้อยก็บ่เอาแพงปานนั้นดอก อันนี้ต่อไปนี้เด้อเว้าอีหลีผู้ใดสิคบสิหาสิหยังกันนี่สิไป ไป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 กันหรือจะว่าจั่งใดเนี่ย อย่าลืมขั้นตอนที่สำคัญ นั่นคือการถามหาบัตรประชาชน ต่อให้เนียนเนียนเนียนของขึ้นปานใดก็อย่ากล้าหาญที่จะไปล่วงละเมิดหรือจับจูบลูบบายเด้ เป็นเด็ดขาด ต่อไปนี่ต้องถามหาบัตรประชาชนอย่างเดียวถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้นำเซ็นสัญญากันการยินยอม ที่จะมีเพศสัมพันธ์หรือมีการอ่าจับจูบบายลูบคลำหรือแม้กระทั่งถ้ามีการขายก็ขายกันให้มันแบบขาดตอนกันไปเลย จั่งซั้นดีหรือเปล่า เออแบบจั่งซี้มันก็บ่ไหวว่า อั่นทางพ่อเขาบอกว่าเขาต้องการปกป้องรัก อั่นศักดิ์ศรีลูกเขาตอนแรกออกข่าวมาว่าเป็นสิบล้าน แต่ตอนนี้ทนายแก้วออกมาบอกเองว่าพ่อเขาต้องการห้าล้าน แต่ซึ่งทนายนี่บ่ได้จะจ่ายอ่าห้าล้าน แต่สิจ่ายสองล้านห้าบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเจ้าบ่ผิดอีหลี เจ้าก็บ่ต้องจ่ายก็ได้แต่ว่าคนเราเขามีชื่อเสียง และชื่อเสียงเขาก็ทำมาหากินได้ เขาเป็นทนายเขาเป็นผู้รู้กฎหมาย แล้วเขามาตกล้อในรูปแบบนี้มันคือการเสียหน้ามันคือการอยากอายคน ซึ่งขนาดพี่หนุ่มกรรชัยเว้าข่าวเรื่องนี้ เราเองก็ยังรับไม่ได้ มีน้ำตาคลอหน่วยนู่นนั่น แล้วข่าวในลักษณะแบบนี้มันก็ไปตรงกับข่าวของพ่อของเบสคำสิงห์นั่นคือพ่อใหญ่บาท ที่ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยสิบเจ็ด สิบแปดนี่คือกัน ก็เป็นเพราะว่าเราลืมถามใบ อันเราลืมถามบัตรประชาชนเด็กน้อย แล้วก็เลยหิ้วเด็กน้อยนี่ไปขึ้นโรงแรม มันก็เลยเป็นกระแสเป็นประเด็นแล้วเขาก็เอิ้นเอาค่าแล้วเขาก็เอิ้นเอาคุกมาหาเราแต่อันนั้นเราได้มีการแบบล่วงละเมิดเข้าไปโดยจริง แต่อันนี้ก็คือประมาณอนาจารแต่ถ้าเด็กน้อยมันบ่คิดวางแผนมาก่อนมันคงบ่มีการอัดคลิปอัดอิหยังในลักษณะคำเว้าท่าทีอิหยังแบบนี้หรอก ก็แสดงว่าในส่วนหนึ่งมันก็เป็นแผนการ และก็ทนายแก้วก็คือตกหลุมเขาไปเต็มๆอ่าตัวไม่เสียแต่ว่าได้เงิน บางที่คนเฮาบางคนเนี่ยมันก็เว้าได้ยากว่ามันบ่ได้ทำมาหากินในรูปแบบนี้ มันเคยมีพี่น้องเคยรู้เคยเห็นเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อน เคยรู้ว่ามันมีคนอาศัยกฎหมายในช่องทางนี้ในการทำมาหากิน บางคนทำมาหากินเป็นครอบเป็นครัวเอาเด็กน้อยเยาวชน ที่ยังบ่ทันบรรลุนิติภาวะนี่มาอันจับผู้คนที่พอมีเงินเพื่อจะเรียกค่าเสียหาย เพื่อจะให้มาแต่งมาหมั้นมาหยังก็แล้วแต่เว้าง่ายๆก็หวังในเงินทอง มันก็มีเด้พี่น้อง แต่บ่ได้ใส่ร้ายแม่หญิงนำกันปานนั้นดอก แต่ว่าคนแบบเนี้ยมันมีซุมแบบนี้ที่หากินแบบเนี้ยมันมี แล้วทุกวันนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้ลางคนมันติดสบาย มันอยากสบาย มันก็สิไปหาเฮ็ดหาทำบัดนี้มันก็สิได้ช่องทางในรูปแบบแบบเดียวกันนี่ทำมาหากินกันแบบบ่เอี้ยมบ่อาย เพราะซุมื้อนี้เรื่องเพศเป็นเรื่องปกติ ผัวหนึ่งเมียหนึ่งนี่แทบสิบ่มี เออพอใจแต่งมื้อนี้ป๋ามื้ออื่นก็ได้แน่มันก็เป็นจั่งซี้มันเป็นช่องทาง ซึ่งผู้ใดที่มีลูกชายมีครอบครัวเป็นผู้ชายเตือนกันไว้ให้ดีๆอย่าหาไปตกล้อตกหยังมักง่าย เพราะว่าเงินแสนเงินหมื่นนี่ก็หาได้ยากอะเด้พี่น้อง อันนั้นเขามีชื่อเสียงเขาหาเงินแป๊บเดียวก็อาจสิได้คืนแต่อย่างเฮานี่ ตาย กูปล่อยมันติดคุกเลยบ่งึดเว้าอีหลี เพราะว่ามันบ่มีเงินพอสิไปเสียเขาพอปานนั้นน่ะนะแล้วอันนี้ก็เอิ้นเอาอู้เอิ้นเอาคักอีหลีเด้อพี่น้องออกสื่อออกข่าวแม่นอยู่แม่หญิงเสียหน้าแต่ว่าบ่ได้ออกสื่อออกข่าวมันคงบ่เสียหน้าปานนี้นะประเด็นก็คือว่าเอาสื่อเอาหยังนี่มากดดันผู้ชายในมุมมองของข้อยดอกนะข้อยว่าเป็นเพราะว่าประเด็นพ่อใหญ่บาทนี่แหละก็เลยเฮ็ดให้พวกที่มีหัวในทางช่องทางนี้อยู่แล้วมาเฮ็ดตาม ตอนพ่อใหญ่บ้านนี่ก็เป็นเพราะว่าไปเที่ยวในสถานที่อโคจรผับบาร์ซึ่งผับบาร์นี่จะมีการสแกนพวกเด็กน้อยพวกเนี้ยว่าต้องอายุครบ ยี่สิบ ถึงจะเข้าไปข้างในได้ถึงจะขายเครื่องดื่มให้ดื่มได้ แต่ทุกวันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเด็กน้อยที่มันอายุบ่ทันฮอดยี่สิบ มันแอบมุดรูหนูรูหมาเข้าไปได้จั่งใดเออ แล้วบางคนก็ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นมันก็ความแอลกอฮอล์นำความเงียบนำมันก็ทนบ่ไหว เออถ้ามีคนมากระซอกกระแซะแหน่จั่งซี้นะเขาก็มองว่าโอ๊ยเขานู่นนี่นั่นก็ไปนำเขาก็ถือว่ายินยอมจั่งซี้นะขัดขืนเขาก็บ่อันนี้ดอกเบิ่งทรงก็ได้ แต่ก็เอออย่างว่านั่นแหละ เพราะว่ามัน เว้าง่ายๆ ผู้ชายเขาเลี้ยงเหล้าเลี้ยงกินเลี้ยงหยังซี้ เขาก็หวังทั้งนั้นแหละ เอาเว้าอีหลี เป็นอาหวังกันทั้งนั้นแหละ มันสิมาโลกสวยมันก็เป็นไปบ่ได้ บัดนี้แต่ว่าการยินยอมไปนำเขาแล้ว เอ่อ เอาเรื่องเอาราวมาขายมาเอิ้นค่า มันก็เป็นอีกในรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า ถ้าจริงๆ อย่างทนายแก้วเนี่ย ถ้าเขาสิขึ้นศาลด้วยความเขาเป็นทนาย เขาฮู้จักขั้นตอนกฎหมาย เขาฮู้จักการพูดการอิหยังแบบเนี้ย มั่นใจได้ว่ารอด แต่ที่เขายอมจ่ายก็คือว่าลาวอายนั่นล่ะ เว้าอีหลี ลาวเป็นคนขี้อาย ลาวเป็นคนแบบแบบนั้นน่ะ เออ อย่างหนึ่งชื่อเสียงเขาก็ เขาอยากให้เรื่องเงียบไวที่สุด ชื่อเสียงเขาก็ยังทำมาหากินได้อีกอยู่เนาะ ก็ยังว่าเขาเป็นทนาย ทนายแบบทนายที่มีแสง มีเสียง มีอัน อ่า คอนเน็กชันค่อนข้างที่จะหลายในการหาเงิน ก็บ่ค่อยอยากเสียเวลา หลายคนบอกว่าถ้ามันเอิ้นหลายปานนั้นก็ยอมติดคุก ยอมสู้คดี แล้วก็อ่า เอาเงินเอาทองนี่มาเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกดีกว่า เออ มันก็เป็นความคิดที่ดีเนาะ ในมุมมองข้อยก็เป็นความคิดที่ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นแล้วแต่ว่าทางทนายแก้วเขาสิตัดสินใจที่จะจัดการในรูปแบบไหน แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ต้องเตือนภัยกันเนาะ มันถือว่าเป็นภัยเลยเด้ เออ เพราะว่าคนเฮากว่าสิเก็บสิกำเงินได้เป็นแสนเป็นล้านขึ้นมานี่บ่แม่นเรื่องง่าย หามาล้มละลายในเรื่องนี้เรื่องเดียว แบบได้อึบได้อับแค่เทื่อเดียวแล้วก็ เออ จ่ายราคานี่ก็ถือว่าเป็น โอ้ แพงนะ หูฉี่เลย เพราะว่าคนเฮานี่แต่งงานกัน พี่น้องเฮาชาวบ้านธรรมดานี่ แสนหนึ่ง แสน สองแสนนี่ ว่า โอ้ แพงหูหลูบแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ โอ้โห ไม่อยากจะคิด